จะพาเพื่อนๆมาดูรถหล่อๆหนึ่งคันครับ Isuzu All New ปี 2020 ครับ คันนี้หล่อมากเลยดูสุดยอดเครื่อง 3,000 นะฮะโอ้โหสายย่อครับ สุดยอดจริงๆคันนี้ดูสิ เพลาลอย หัวยาวน็อตใหญ่นะฮะ ทรงนี้สวยมากเลยแอบดูด้านหลังเขานิดนึงก่อนโอ้ สุดยอดฮะคันนี้ โอ้ย ฉากเลดหรือเปล่าเนี่ย น่าจะเป็นฉากเลดนะฮะฉากเลดเหรอ
ครับผม
โอ้ยฉากเลดพ่อไปซื้อมาจากไหนเนี่ย
ช่างไก่ครับ
ช่างไก่ที่จันทร์ใช่ป่ะเท่าไหร่อะราคา
ผมสั่งเขามา22,000ครับ
22,000นะฮะเป็นฉากเลดนะครับนี่รถสายอาหารทะเลต้องฉากเลดนะฮะวิ่งอยู่แถวตราดนี่ต้องฉากเลดโอ้ยสุดยอดแล้วอันนี้เข้ามาเสร็จเลยเหรอ
ครับผม
โอ้
มาทำตีนเป็ดที่อู่พี่หยอยครับ
อ๋ออันนี้ของช่างหยอยใช่ไหมโอ้ยสุดยอดดู เดี๋ยววันนี้จะไปใส่อะไรต่อ
ไปใส่คัสซีครับใส่ของน้ำมันเครื่อง
โอ้โหแล้วดังกระบะแล้วใช่ไหม
ดามช่างหยอยแล้วก็ให้ช่างหยอยจัดแหนบจัดอะไรเลยครับ
อ๋อเหรอโอ้โห แหนบกี่มิลไปเนี่ย
แหนบ10 ล้อครับ
ใช้แหนบ10 ล้อ4 แผ่นเองบ้า โอ้โห โหแล้วมีตัวโหลดด้วย โอ้โหคันนี้มาแปลกอ่ะด้วยสุดยอดเลยเพลาลอยของใครอ่ะช่างป๋อเหรอ
ขอครับ
ช่างป๋อใช่ป่ะโอ้โห สุดยอดโอ้โหสายย่อ โอ้แล้วเปล่าๆแข็งไหมเนี่ย
ไม่แข็งครับพี่หยอยบอกไม่แข็งนะครับ
เหรอ
ครับ
โอ้โหดูดิสุดยอดเลยอ่ะดูดิ เตี้ยแป๊กเลยอ่ะแหนบ10 ล้อ4 แผ่นเท่านั้นน่ะ คือ4 ตันกว่าก็เอาได้ใช่ไหม
ได้
อ๋อ ลูกยางกันกระแทกไม่ต้องใส่เลยนะฮะสุดยอดเลยและโช้คคู่เดียวเองนะฮะโอ้โหช่วงล่างแน่นมากเลยปึกเลยอ่ะดูดิ หายากครับนะหาดูยากเลยช่วงล่างแบบนี้นะฮะดูดิสุดยอดไหม โอ้ยอมรับเลยครับดูดิ แหนบ4 แผ่นเองนะครับด้านบนมีแค่2 แผ่นแล้วก็มีขั้นกลาง1 แผ่นนะฮะ โอ้สุดจัดครับคันนี้ฮะหล่อด้วยครับนะฮะดูทรงนี้เนี่ย ทรงหล่อมากเลยทรงเตี้ยครับล้อล้นๆโอ้โห All New 2020 ครับ ต้องอย่างนี้ครับ มีม่านด้วยนะฮะโอ้โห แจ๋วเลย ล้อหน้า <laughs> ดูล้อหน้าหน่อย2 4 5 4 5ขอบ18ครับโอ้โห สุดจัดฮะล้อล้นๆวัยรุ่นชอบครับนี่ฮะโอ้โห ดูซะก่อน รถสไตล์ตาด ฟิล์มหน้าใสปิ๊กเลยไม่ต้องติดกัน <laughs> สุดยอดสุดจัดจริงๆคันนี้นะฮะดูดิ โอ้โหสไตล์รถคอกต้องแบบนี้ครับ สุดจริงๆแน่นอนฮะ ยังใหม่ป้ายแดงเลยนะฮะคันนี้ นี่นะฮะเจ้าของคลิป 3,500,000 วิว สาดโค้งครับรถคอกสาดโค้งครับเป็นคลิปแจ้งเกิดผมเลยนะฮะดูเลยโห คอกเขาสวยมากเลยอ่ะฮะ แหมถ้าเจ้าของคอกติดโลโก้มาสักหน่อยก็จะดีนะฮะช่างไก่ครับอันนี้ฮะ จันทบุรีนะครับรถเขาสะอาดสะอ้านมากเลยสวยด้วยนะครับ ดูอันนี้เป็นฝาท้ายที่ช่างหยอยทำนะฮะ นี่ครับจะให้ดูครับ ฝาท้ายที่ช่างหยอยทำนะฮะฝาท้ายก็เป็นฝาท้ายเลสนะครับนะฮะ ทำเป็นฝาท้ายเลสสวยๆเลยนะฮะ แล้วก็มีการแต่งเติมเพิ่มนิดหน่อยนะครับเพื่อให้ดึงเชือกง่ายนะครับ แต่เวลาขึ้นก็ต้องระวังนะฮะมันจะเกี่ยวขานะครับต้องระวังนะฮะโอ้โห สุดจัดอ่ะเดี๋ยวขอดูด้านหน้านิดนึง ฝ่ายข้างหน้าโหลดใช้โช้คอะไรอ่ะ
ยกเดิมครับ
อ๋อเอาโช้คเดิมมาโหลดเอาใช่ป่ะ
ครับผม
อ๋อ โหลดเท่าไหร่2 นิ้วไปเลยอ่ะ
อันนิ้ว6ครับพี่หน่อยบอกอันนิ้ว6
นี่ โอ้แค่นิ้ว6ใช่ไหม
ครับผม
โอ้
2 นิ้วตัวมันติดครับ
โอ้ยเตี้ยแป๊กเลยอ่ะสุดยอดเลยสไตล์นี้โดนใจเลยนะเนี่ย <laughs> ดูยากนะฮะอ๋อนิวสุดยอดแล้วเห็นขับโตต้าดูแล้วทำไมเล่นอีซูซุ
ทำสัญญาไม่ผ่านพี่
ใช่ป่ะ
ครับผม
เราเลยเอาอีซูดีกว่าใช่ป่ะ
ครับผม
สุดยอดคันนี้แรงได้ใจเลยแต่งไหมเนี่ยเครื่องยนต์อ่ะ
ไม่ครับ
เอาเดิมๆนะ
ครับผม
เดิมๆเหนียวกว่า
มันไม่นานนะพี่
<laughs> โอ้โหไม่น่าเชื่อข้างหลังเตี้ยแป๊กขนาดนี้เลยอ่ะโอ้โหเคยใส่หนักสุดไหมยังอ่ะ
ใส่4-2
ใส่มาแล้วใช่ป่ะ
ครับผม
ไม่ติดนะ
ไม่ติดครับ
แล้วเราไม่ต้องใส่ลูกยางกันกระแทกเลยเหรอ
ไม่ต้องครับ
โอ้โหสุดยอดกระทะกี่นิ้วอ่ะ8
ครับ แต่ตั้งนานลึกหน่อยพี่
ตั้งหน้าลึก
แต่นิ้วครึ่งครับ
อ๋อแต่คือเหมือนว่าเราตั้งหน้าลึกใช่ไหมเพลาเท่าไหร่เพลา32
ครับผม 32ครับ
โอ้โหสุดยอดฮะคันนี้ดูดิออฟลึกมากเลยนะดูกระทะเขาเลย สุดยอดโอเคขอบคุณมากเลย
ครับผม
นี่ฮะโอ้โหรถสไตล์ตาดคันนี้สุดยอดจริงๆเลี่ยมกิ๊บเลยนะฮะออกมานานเท่าไหร่แล้วอะ
ออกมายังไม่ถึงเดือนเลย
ยังไม่ถึงเดือนใช่ป่ะโอ้แต่ปรับแต่งเร็วนะเนี่ยเสร็จแล้วอะดูดิแม่คันนี้มาให้ดูช่วงล่างอีกครั้งหนึ่งนะฮะโอ้หาดูยากนะครับช่วงล่างแบบนี้นะฮะดูเลย
ครับผม
แน่นมากเลย แหนบ4 แผ่นเอาอยู่ครับ โอ้แหนบไม่เยอะนะฮะ แค่นี้ก็เอาอยู่แล้วครับใส่โช้คคู่เดียวพอนะฮะฝีมือล้วนๆคนนี้ไม่ต้องการันตีเรื่องฝีมือนะครับ สาดโค้งมาแล้วครับนะฮะรถคอกสาดโค้งเข้าไปดูได้เลยนะฮะในคลิปเมื่อ3 ปีก่อนนะฮะโอ้โหเจ้าของ 3,500,000 วิว แน่นอนจริงๆ เอาวันนี้ก็พาเพื่อนๆมาดูอีซูซุ All New ครับกับช่วงล่างปึกๆแน่นๆครับสุดจัดประหลัดบอกนะฮะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ไปให้เพื่อนๆได้ดูกันด้วยนะครับบ๊ายบาย รักนะจุ๊บๆบ๊ายบายครับ